สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ผู้ชนะนั่งรถเข็นกำปั้นโคลอมเบีย สุดงงไล่ต่อย นักชกเจ้าภาพแต่แพ้ขาดลอย ยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้หลายชาติแปลกใจกับผลการตัดสินในการแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้หนทางนี้ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลจะยุติบทบาทของสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติไอบ้าในการแข่งขัน ร่วมจัดการแข่งขันแล้วก็ตาม แต่ล่าสุดในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นชายรุ่นฟลายเวทพิกัด สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง กิโล รอบ แปด คนสุดท้ายระหว่างยูเบอร์เยนมาติเนส กำปั้นชาวโคลัมเบีย ดีกรีเหรียญเงินริโอ สองพันสิบหก กับเรียวเมะ ทานากะ นักชกเจ้าถิ่น ก็เกิดเรื่องที่ทำให้แฟนมวยต้องแปลกใจอีกครั้ง โดยเกมการชกต้องบอกว่าเดือดตั้งแต่ระฆังดัง กำปั้นทั้งคู่ออกมาเปิดฉากแลกหมัดกันไม่มีพัก ก่อนที่จบยกแรกยูเบอร์เยน มาติเนสจะเป็นฝ่ายเอาชนะ สี่ต่อหนึ่ง เสียง ส่วนในยกที่สอง นักชกจากญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามต่อสอง ทำให้ต้องไปวัดกันในยกสุดท้าย ซึ่งกรรมการต่างพร้อมใจเทคะแนนให้กับกำปั้นเจ้าภาพเอาชนะไปได้ ห้าต่อศูนย์ เสียง ครบ สาม ยกกรรมการ ห้า ท่าน รวมคะแนนก่อนชูมือให้เรียวมะ ทานากะพลิกเอาชนะไปด้วยคะแนน สี่ต่อหนึ่ง เสียง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ พร้อมการันตีเหรียญทองแดงสร้างความแปลกใจให้กับแฟนกำปั้น เพราะรูปเกมนั้นนักชกโคลัมเบียต่อยเข้าเป้าได้มากกว่าในขณะที่ทานากะเน้นปล่อยหมัดชุดแต่เข้าเป้าน้อยกว่า นอกจากนี้หลังเกมการชกจบลงเรียวมะทานากะนักชกเจ้าถิ่นที่เป็นฝ่ายคว้าชัยได้รับความบอบช้ำอย่างหนักถึงกับลุกเดินกลับห้องพักนักกีฬาเองไม่ได้ทำให้ทีมงานใช้รถเข็นมารับที่ข้างสังเวียนก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจดูอาการเป็นการด่วน ด้านยูเบอร์เยนมาติเนสกำปั้นชาวโคลัมเบียให้สัมภาษณ์กับคาราโคลสถานีโทรทัศน์ในบ้านเกิดว่าผมไม่รู้ว่าผู้ตัดสินเห็นอะไรในการต่อสู้แต่วันนี้ผมต้องพ่ายแพ้ผมต้องการความยุติธรรมหลายครั้งการให้คะแนนของกรรมการดูจะไม่ถูกต้องเราต้องการเข้าร่วมการแข่งขันแต่ทางฝ่ายจัดกลับปล่อยให้มีการตัดสิทธิ์ที่ไม่ถูกไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นได้อย่างไรสำหรับชัยชนะในครั้งนี้เรียวมะทานากะกำปั้นจากจังหวัดกิฟุทำให้ประเทศญี่ปุ่นสามารถคว้าเหรียญรางวัลในกีฬามวยสากลสมัครเล่นรุ่นฟลายเวทได้ครั้งแรกในรอบ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวเป็นพี่ชายแท้ๆของโคเซทานากะนักชกแชมป์โลก สามรุ่นขององค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ นั่นเอง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ